สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Walk by Pinnee นะ พินพาทุกคนมา ตลาดอะไรก็ไม่รู้ อยู่เส้นสองพี่น้องนี่แหละ เนื่องจากว่าเราจะไปวัดทับกระดาน ก็ผ่านมาเจอตลาดจริงๆอะปักหมุดมาที่ตลาดคลองมะดัน แต่ว่าไปตามหมุดแล้วอะไม่มีตลาด ก็เลยมาที่นี่ มาที่นี่ก็มาแบบงงๆถามหนูน้อย หนูน้อยบอกว่าตลาดนัดค่ะ เราก็เลยเอาไงวะ เดินก็เดินดิ ตลาดตรงนี้ที่กว้างที่ร่มนะคะ เขาก็จะมีต้นไม้เป็นที่กว้างๆ มีส้มโอลูกละ25 บาทเองอ่ะ เขาเรียกว่าผักมันเหมือนเราได้มา feel ตลาดแบบ ตลาดที่เป็นตลาดแบบชุมชนอีกแล้วอะเป็นบอกมันชอบตลาดแบบนี้อ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันได้ความเป็น feel ชาวบ้านแล้วก็ feel ท้องถิ่นจริงๆค่ะ แล้วถ้าคนมาซื้ออ่ะเขาก็เหมือนมาซื้อเพื่อจะเป็นแบบเรื่องของการซื้อหาของกิน มันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันไม่ได้แบบ setting อะค่ะ เป็นตลาดที่ไม่ต้อง setting มาก แต่มีเสน่ห์ในตัวเอง แล้วตลาดตรงนี้นะ สามารถซื้อได้หมดอ่ะ กุ้งหอยปูปลาของสด ผลไม้รากไม้ของทอดมีครบหมดเลย จริงๆแล้วดูเหมือนไม่ใหญ่นะ แต่พอเดินเข้ามาแล้วมันก็เป็นทางยาวไปเรื่อยๆอะค่ะ มีขายป๊อปคอร์นก็มี แล้วมีขายผักขายหัวหมูค่ะ หัวหมูเนาะ เฮ้ยไอ้น้ำวุ้นใบเตยเมื่อกี้ตลาดที่วินแวะเมื่อกี้ก่อนหน้าตลาด โรงสีไฟก็มี หรือว่าเขาเครือกัน เพราะจริงๆอะตลาดที่วินอยู่ตรงนี้นะ ห่างจากตลาดโรงสีไฟอะ อยู่ไม่ถึง20 นาทีค่ะ แล้วก็มีพิซซ่าด้วย ไก่ทอดเกาหลีก็มีอ่ะ โอ้ ไม่เล็กแล้วอ่ะ ตลาดใหญ่เลยอ่ะ ไปทางนู้นเลยอ่ะ ซ้ายขวา ดูดิจะไปเดินทางไหนดีอ่ะ เดินทางไหนดีอ่ะ ซ้ายกับขวา เดินทางซ้ายก่อน อ๋อ เนี่ยค่ะ แต่พี่ต้อง เลงหาอะไรก่อนอ่ะ เราถึงจะได้ถามเขาว่านี่ตลาดอะไร หุ้ย ตลาดใหญ่อ่ะ ดูจากข้างหน้าดูเหมือนไม่ใหญ่อะค่ะ อ๋อ ฟิลนี้ฝาก มีให้ได้ซ้อมเพลงแม่ผึ้งก่อนด้วยนะ ตอนแม่ผึ้งเสีย พินอยู่ม.2 ม.3 เองนะ ตอนนี้เขาเสียไป32 ปีก็คิดดูดิบวกเอา อายุเราเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะต้องไปวัดทับกระดาน ไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้มาหลายปีแล้ว ร่วม10 ปีแล้ว นี่เดินเฉยๆ ชิวๆ ชิวๆนะ เดินชิวๆ ไก่อบโอ่ง แล้วดูทรงเราเหมือนทรงไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยเราอะ <laughs> เดินคนเดียวพูดคนเดียวด้วยนะ นี่ค่ะสุดทางละสุดทางไปทางนู้นทางนี้เป็นสุดทางนู้นไปทางนู้นแยกอีก มันก็ขายอีกยาวถึงนู้นแต่เราเลี้ยวขวาแล้วนะ ยังไม่เจอเลยที่เราอยากซื้อ จะได้ถามเขาด้วยเออนั่นมันนิ่มเหรอ เอามันนิ่มไหมเผือกนิ่ม มันนิ่มเผือกนิ่ม ให้น่ากินดีนะมันเป็นมันหวานอะแล้วกับเผือกเชื่อมอะค่ะ นี่เป็นขนมจีน แล้วก็มีปลาหมึก เราจะต้องไปเจองานวัดทับกระดานด้วยนะเราจะ ซื้อไปเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าต่อให้มีคนขายเยอะแต่เขาก็ฟีลเหมือนคนเดิน เดิน survey ก่อนนะนี่กี่โมง ที่มันบอกว่าห่างจากตลาดเมื่อกี้เท่าไหร่อันนี้ 5:42 น.มันก็มีคนเดินนะแต่มันก็เหมือนกับว่า บางเจ้าเขาก็ยังนั่งเฉยๆชิวๆอยู่อะ ผัดไทยก็มีลูกชิ้นก็มา ไก่ทอดสวยดีอะเขาเป็นไก่เขย่า ลูกกระท้อนนี่ของโปรดฉันเลยอะโลละ50เองอะ เดินย้อนไปทางนี้แล้วนะเสร็จแล้วถั่วแปบ เด็กน้อยขายถั่วแปบน่ารักค่ะ เดินจะสุดแล้วนะครบแล้วนะ ขนมจีนน่ากินจังเลย เมื่อกี้ทางที่เดินมาเมื่อกี้นี่ว่า อ๋อจริงๆตลาดเขาก็มีความใหญ่อะแต่ว่าช่วงแรกเข้ามาจะมีซอยเดียวพอมาด้านตรงกลางตลาดก็จะแยกออกไปซ้ายขวานะคะ นี่ไงที่บอกเจอน้ำมูลใบเตย เอาละเดี๋ยวพี่จะต้องไปวัดทับกระดานต่อ เดี๋ยวจะมืดค่ำเอาเป็นว่า วันนี้เป็นพาทุกคนมาเจอตลาดท้องถิ่นเนาะ local market ก็เลยพาแวะมาเดินดูว่าเสน่ห์ของแต่ละที่นี่ที่ไหนอันนี้น่าจะขึ้นอยู่ที่บางลี่นะสุพรรณบุรี เอาว่าวันนี้พอแค่ก่อนนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะกรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ